ได้หมดเลย
ใจเย็นๆเดี๋ยวจับไปบัญชีนะนะครับ
ไม่
มาแล้วครับตอนนี้
ได้ถ่ายวิดีโอเอ้ยถ่ายนี่ถ่ายวิดีโอ
บ้านสีบุญเรืองสีฟ้ากำลังปั่นเข้าเต้นอีกอ่ะ นะ ปั่นเข้าเต้นอ่ะนะครับมาแล้วครับมีบนกันใน
close หน่อย close หน่อยค่ะยิ้ม
สีฟ้าสีฟ้าวันนี้มาดีเหลือเกินนะครับ สีแห่งความ
ทักทายเหรอ
นุ่มนวลและปลอดภัยเขาเรียกว่าจิตวิทยานี่ผู้ใหญ่บรรจงสามนะนำมาเลยนะครับ นี่ครับอันนี้จะได้สูงเนาะยกหัวสูง นะครับ ผู้ใหญ่บรรจงนำมาเองเลยนี่ลุงสมคิดนะครับ คนดีสีสังคม คนดีสีบุญเรืองต้องลุงสมคิดนะครับมาแล้วครับลุงสมคิดเป็นดวงสวัสดีครับ ต้องมีสีสงการเกษตรนะครับ นี่นะการเมืองการนำของท่านผู้ใหญ่นรงค์สิงห์ตั้งคงนี่
โอ้นางงามค่ะ โอ้ยทำไมมืดจังเลยหน้ามืดจังเลยมืดอ่ะ
ผู้ใหญ่ล่าบ้านเรา นะครับสวัสดีครับ และต่อด้วยวงดุริยางค์จากนะครับโรงเรียนบ้านคงประสานราชวิทยาครับโดยการนำของท่านผู้อำนวยการปรีชาแก้วป่าเฟยครับ แล้วก็นะครับเปิดต่อตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่1จนถึงประถมศึกษาปีที่6ตอนนี้ก็รับสมัครนะครับผม อันนี้นักเรียนมันขาดกันหรือว่าไหนมันเองก็นั่นแหละนะครับแต่เรามาจากปีของวันนี้นะครับต้อนรับคณะนักกีฬาจากบ้านคุ้มด้วยครับจากบ้านคุ้มหมู่ 2และ
บ้านเทพเหรอลูก
12ครับนะครับโดยการนำของท่านผู้ลิขิตจันยอดประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอ2ท่านผู้ใหญ่นิคมลอยภูมิสทได้หมดความชื่น
ทักทายหน่อยนะจ๊ะทักทายจ้ะ
นะครับป้ายก็สวยคนก็สวยครับ
ทักทายหน่อยนะจ๊ะทักทายจ้ะ
เนาะมาเป็นนะครับเนี่ยอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลทั้งนะครับสามพระองค์และ
สีแดงสู้ๆนะ
เครื่องราชสักการะครับ
สู้ตาย
และสีชมพูเป็นสีแห่งความสงบ
สีแดงสู้ๆนะ
และอ่อนโยนครับนะครับสีชมพูอันนี้คือความหมายของแต่ละสีครับเรา
สู้ไหม มันหนักแน่นเลยนะ
ยอดยังลุกได้อยู่นะ
สีแดงสู้ไหม
สู้ หนึ่งเนี่ยกระโดดเข้าเต้น
ดีครับสวัสดีครับ
กับนั้นเข้าเต้นทีหนึ่งทีนี้เขายังลุกได้อยู่บนลุกนะครับโอ้ท่านสทที่บอกความชื่นมาครับปกป้องสถาบันตัวนี้ยืนยัน
พี่ก้องล่ะ เอาสีแดงสู้ไหมคะ สู้ค่ะ สู้ตายไหมคะอีแม่หัวเข่าอีแม่
ว่าจงรักภักดีนะครับมากกว่าจงรักนะครับ ยิ่งกว่าจงรักมากกว่าภักดี
หัวเข่า สบายมากเจ็บแอวใช่ไหมโอ้เจ็บแอว บ้านเทพสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตชัยเย
เอาละครับสีชมพู กำลังจะเข้าสู่สนามสีชมพูสู้ไม่สู้ครับ
้
สู้แต่ครับ อันนี้คือวิถีชีวิต
เอาสีแดงขอเสียงหน่อยไหมสู้หรือไม่สู
โอ้ย้
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
นี่ยุงลายนะครับได้ไปที่สอง
สุดยอดแล้วสีแดง
อยู่กันแล้วมาคบปีกันเลยนะ
สุดยอดแล้วสีแดง
ลายตัวนี้เลยนะครับอันนี้ยุงลายมาแล้วครับไม่ออกเนาะ
เอา คนงาม ข้างขาเป็นไงบ้างครับวันนี้ค่ะ
นี้
สบายมากเลยนะคะเตะปี๊บดังอยู่นะคะ
ฮะ
หัวเข่าดีอยู่ค่ะ
แม่
เขี้ยวเกาหักหรือยังคะ ยังค่ะ
แม่บ้านเลยให้ดูไหม
<laughs>
ครับบอกว่าเป็นความลบแปลงครับไม่รู้ที่มือ
นี่ให้ดูไหมใช่ไหม
พี่สองเปลี่ยนไปไหนเลยนะเก็บว่าส้มครับ
โอ้ เอ้ยน้อง ยืนตั้งหลังนี่น้องยังบอกกำกระดาษปุ่นน่ะ
นะครับนะครับสีชมพูขอเสียง
ยังบอกกำกระดาษปุ่นน่ะตะกี้
สีชมพูดังๆทีครับ
คำขวัญเขียนไว้หั่นเนี่ย
โอ้ยแม่เอ้ย
นั่นแน่นั่นแน่ มาไล่ทายค่ะ เอามันเทพ สีส้มสู้ไหมคะ
มาแล้วครับ
สู้ค่ะ
มาดีนะครับสู้ไหมครับสู้ไหม
สีส้มสู้ไหม
สู้เต็มที่
โอ้เฉลี่ยสวยๆนะคะ
เอาเต็มที่ยังครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังฝึกใจไม่
นี่น้องพระหางว่า คนที่นี่ยังไม่ได้ใจนักว่า นะ
สีส้มเปิดนักจันเนาะ
โอ้นะครับ
ส้มนี่สุดยอดเลยคนเจ้า โอเค สีส้มสุดยอดนะบ้านร้องนะ
นี้ นะครับขบวนก็
คนเปิดเนี่ยมานักหลายแต่ว่า
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและ
แบ่งให้มันเทพสักเกิงหนึ่งไปก่อน
ครับ
แบ่งให้พระเทพสักเกิงหนึ่ง
โดยผู้สุริการ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูนางงามหน่อยนะคะนางงามเป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีนางงามค่ะ วันนี้นางงามอะไรเหรือคะ
นี้ก็มีนะครับในส่วนของ
นางงาม
ส่วนราชการนะครับ
นางงามข้าวโพดนะเจ้า
ที่
อันนี้นางงามอย่างนี้เจ้านางงามแคบหมูเจ้าโอ้โอเคโอเคนางงามแคบหมู ค่ะอ๋อ
นะครับตอนนี้
โอเคอันนี้นางงามอะไรเจ้า ธิดากล้วยอ่องโอ้ยอุดมสมบูรณ์นะ นี่ธิดากล้วยอ่อง
เป็นมุกครับเป็นมุกอันนี้มุกมันเป็นธรรมชาติอันนี้เป็นมุก
นางงาม ทุกช่วงวัยใส่ใจ
ผมสั่งตัวเองขอหารครับ นะครับเรียนท่านสุชัยบุญทิพย์ท่านนายอำเภอสองครับหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติครับ
เอาจ้าสุดยอดค่ะ
ท่านสุวิทย์รัชดาธนวัฒน์
โอ้ยตายแล้ว
ตลอดจนนักกีฬาที่เคารพทุกท่านครับลำดับต่อไปครับ
สาว 2,000 ปี
นะครับขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์เทศบาลตำบลสอง
โอ้ยเป็นยังไงเนี่ยมาใจนี่ สาว 2,000 ปีนะโดนแดด
ประจำปีงบประมาณ 2567 ตามลำดับดังนี้ครับ
สาว 2,000 ปี
ลำดับแรกขอเรียนเชิญท่านสุชัยบุญทิพย์ท่านนายอำเภอสองพร้อมนี้ไปขอเรียนเชิญท่านสุวิทย์รัชดาธนวัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลสองครับประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกล่าวรายงาน
การแข่งขันกีฬาชุมชน ช่วยให้ประชาชน ได้ร่วมมือกันทำงานอย่างเป็นทีม
เดี๋ยวส่งไปทางของ
ซึ่งช่วยส่งเสริมความสามัคคี
ส่องครูโสรยาชาแนลนะ
สมานฉันท์
โสรยาชาแนล
ปรองดองในหมู่คณะ
เดี๋ยวอย่ากดไล่ฮะ
กดไลค์กดแชร์
และการทำงานร่วมกันภายในชุมชน
เปลี่ยนอยู่นี่สามคนจมหันหน่อย
ข้อที่
ทักทายทักทาย
3 เพื่อให้มีระเบียบวินัย
ตู้หันแล้วผมไม่จะว่าแล้วเนาะ
เคารพกฎกติกา ข้อที่ 4 ใช้
เทพีบ้านคุ้ม
เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
โอ้เทพีบ้านคุ้ม
ที่สำคัญคือ
มิสแกรนบ้านคุ้ม
ห่างไกลจากยาเสพติด
มิสแกรนบ้านคุ้มโอ้ยงดงามจริงๆเลย
ในการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ ประจำปี 2567 ครั้งนี้ มีชุมชน
อันนั้นโดยยัง รถพุ่มพว
ที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 5 ชุมชน
ง รถพุ่มพวง ผม
ได้แก่ 1 ชุมชนบ้านศรีบุญเรือง
มีนางงามพุ่มพวงอีกนะ
2 ชุมชนบ้านศรีบุญเรืองสีฟ้า และ ชุมชนบ้านรองลือบุญ สีส้ม บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวให้โอวาท และกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ต้านยาเสพติด ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
ครับเรียนท่านนายก เทศมนตรี ตำบลสองท่านรองนายกเทศมนตรี
สุดยอดสุดยอดนะเขามันนี่เนาะ
ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสอง
<laughs>
ท่าน
มาทางนี้บ้างทางนี้บ้างอ้าว
กำนัน ผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านกลางบ้านหลงท่านสจสนิทวงศ์นาค
อันนี้แดนเซอร์กะกะวะยัง อ๋อยุงลายสม
ท่าน นักกีฬาทุกท่านครับ ครับวันนี้ก็กีฬาด้วยหัวใจ มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ครับโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอสองท่านสุภชัยบุญทิพย์ประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติตลอดจนท่านสุวิทย์รัชดาธนวัฒน์และคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่เคารพทุกท่านในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับและขอเรียนเชิญท่านกลับสู่ประจำพิธีครับ
ตายแล้วหมุนกล้องอย่างเร็วเลย
ขอเรียนเชิญครับ
รู้สึกดีขึ้นไหม <laughs> หนูรู้สึกจะใกล้จะเป็นลมมาก
หลังจากนี้นะครับ คณะกรรมการจัดการแข่งขันจะกลับเข้าสู่
แยกไปเลยเหรอแยกไปเลยเหรอ
บริเวณ ประลัมพิธีนะครับ เพลิง และเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันที่จะโชติช่วงชัชวาล
สีเขียวสีเขียว
ตามลำดับดังนี้ครับ
บ้านกลา
และลำดับต่อจากนี้ไป
ง
อย่าเพิ่งออกจากสนามนะครับนักกีฬายังอยู่ก่อนนะครับ นักกีฬายังอยู่นะครับ และลำดับต่อจากนี้ไปครับ จะเป็นการนำเรียนประวัตินักกีฬา
ทักทายทักทายทักทาย
วิ่งคบเพลิงนักกีฬาวิ่งคบเพลิง
ทักทายทักทายหน่อย
ในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายไกรสอนเตียงเกตผู้ที่จะนำเรียนประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิง
โอ้ยสุดสวยจังเลยอ่ะ
คือ นางสาวอัญมณีเตียงเกตครับ
ไหนดูซิสุดโอ้โหดีไซน์สุดนะ <laughs> รีไซเคิลนี่สุดยอดเลยนะคะ ชุดที่หนึ่งค่ะชุดที่หนึ่งนะคะนางแบบของเราค่ะสัดส่วนค่ะ100 100แล้วก็100ค่ะ
ของนายเกรียงไกรนางกนกวรรณเตียงเกต
ค่ะ
ปัจจุบันอยู่บ้าน
ค่ะสุดยอดค่ะสุดยอดค่ะชุดสีม่วงสวยค่ะหวานแหววค่ะหวานแหววนะคะโอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ
ระดับประถมศึกษาโรงเรียนอนุบาลแพร่
นี่เนาะ ประจ่างเนี่ยเนาะ
ระดับมัธยม
หักจะหนอ
โรงเรียนวิทยาลัยจังหวัดแพร่ ระดับปริญญาตรี
กระโปรงแล้วมาจันนะ ยกมายุกมายุย
ประวัติการ
นี่นางอะไรคะ
นางอะไรเหรอคะ
นางเพศสยาเอ้ยไม่ใช่
อ๋อเพศสยาค่ะ ตอนนี้เปิดจองนะคะ
เปิดจอง
เลยหลังจากนี้ไปคิวไม่ว่างค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้เปิดจองได้อยู่นะคะ
อ๋อ เปิดจองได้โอค่ะ
คุณนักคะไปไหนอีกล่ะคุณนัก
ค่ะ ค่ะทักทายค่ะ มาทักทายหน่อยค่ะ
เปิดจองค่ะช่วงนี้นะคะ
เปิดจองค่ะในนี้ช่วงนี้
ช่วงนี้โปรนะคะ เปิดจองค่ะ
ค่ะ
หลังจากหมดโปรแล้วก็ไม่ปิดแล้วนะคะ
<laughs>
คิวไม่ว่างค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะนางงามสุดยอดค่ะ บ๊ายบายค่ะสัมภาษณ์ค่ะ นางงามเท่าไหร่นะคะ
คนไหนปวดหัวเข่าปวดอะไรก็บอกนะคะจะฉีดยาคุมหรือว่าจะฉีดยา
จ้า
ฉีดยาเลย
อ่ะ
ฉีดหัวใจ
เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ
หน้าหลังได้ค่ะ ถูกใจให้ฟรีค่ะ
เป็นจากที่ไหนมาคะคลินิกไหนคะเนี่ย
อ๋อ ถูกใจให้ฟรีทำดีให้เบิ้ลน่ะ
คลินิกไหนคะเนี่ย
เออ
อ๋อ โทรดิ
ถูกใจให้ฟรีทำดีได้เบิ้ลนี่นะ
ถูกใจให้ฟรี
รวยกับยาจะพาเข้าคุกอ่ะ หาละกาย มูขายยานี่นะเนาะ
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองการแข่งขันกีฬาฟุตบอล
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
สถาบันราชภัฏทั่ว
เสพยาเสพนมเถอะอีเนาะ แค่พูดว่าไม่
ได้รับรางวัล
ก็ไม่ติดยา
การแข่งขันกีฬาฟุตบอล ปีพุทธศักราช 2519
หาละก้ายหมู่ขายยานี้ แค่พูดว่าไม่ก็ไม่ติดยา เสพยาเสพนมเถอะนะเธอ รวยกับยาจะพาเข้าคุกค่ะเดี๋ยวทายหบกันเนาะ